สวัสดีค่ะ ช่องเชอแตม Channel นะคะวันนี้พามาดูต้นผักเหลียงนะ ผักเหลียงผัดไข่ ผักเหลียงที่คนไปร้านข้าวต้มอะเนาะ ผักเหลียงผัดไข่ ผักเหลียงผัด หมูสับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม นี่ก็คือเชอแตมเอามาปลูก ก็ ปลูกประมาณวันที่ กลางเดือนแล้วกันเนาะ เพราะวันนี้วันที่ 20อะเชอแตมลงประมาณ 4-5 วันที่แล้วอะ ก็ ตีไปว่ากลางเดือนกรกฎานะ ก็คือเราจะทำ vlog เนาะทำมาจดบันทึกเอาไว้เป็นวิดีโอเนาะ บันทึกเป็นวิดีโอว่าวันนี้เราลงผักเหลียงนะ แล้วเดี๋ยว1 เดือนเรามาดูนี่เขาติดไหมอะไรไหมนะ นี่แตมก็ที่โคนแตมก็ลงเป็น ยายเขาให้รากของใบบัวบกมา แตมก็ใส่รากใบบกนี่ก็ขึ้นแล้วนะ เนี่ย4 วันนี้เขาก็ติดนะนี่ออกใบตอนแรกมีแต่รากมานะ มีแต่รากมานี่ก็คือ มีใบออกมาแล้ว ก็ปลูกคู่ๆกัน อันนี้อาจารย์ก็ปลูกใต้ ปลูกแถวๆต้นไผ่ แล้วก็อันนี้คือต้นละมุดนะคะ ข้างบนเป็นต้นละมุดนะคะ เพราะว่าผักเหลียงเนาะ ตามที่อาจารย์ดูใน YouTube ก็คือว่า เขาต้องปลูกที่สวนยางไง นะ แต่บ้านเราไม่มีสวนยางไง เราก็ต้องปลูก ที่ ใต้ต้นละมุดนะ อาจารย์ลงไว้10 ต้นนะ นี่คือต้นที่1 และนี่คือต้นที่2 นี่ต้นที่2นี่ยอดเขาอยู่นี่ ต้นที่2ลงมานี่ ลงมานี่ ลงมานี่ ก็5 วัน 6 วันนี้เขาก็ติดแล้วเนาะ ก็ไม่เหี่ยวนะโอเค แล้วก็ที่โคนเนี่ยจำก็ลงเป็น ใบบัวบกทุกต้นเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกัน นี่ก็มารดน้ำค่ะนะ ตอนเย็นๆเนาะ ตรงนี้อีก1ต้นนะคะ มีใบเหี่ยว1ใบนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นดูเนาะ แต่ว่าตอนเข้ามา ตอนจะเอามามันก็มีรากนะ มันก็มีรากนะ แต่ว่าขาดการรดน้ำไป2 วัน เพราะว่า รู้สึกว่าฝนจะตกอะ แล้วมันเป็นจังหวะที่เรายุ่งไง เราก็เลยคาดว่าเดี๋ยวฝนลดแล้วกัน <laughs> แต่บางทีอ่ะเขาตกแบบไม่ได้ฉ่ำพออ่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นผักทางใต้เนาะ ผักเหลียงอะไรเนี่ยเป็นผักทางใต้ เขาคงชอบอะไรที่แบบว่าฉ่ำๆสักนิดนึงเนี่ย มาแบบปล่อยๆเนี่ยก็เลย อาจจะไม่พอไง เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้รู้สึกก็จะสมบูรณ์เนาะ โอเค นี่เมื่อเช้าแจมก็รดนะ เมื่อเช้าแจมก็รดน้ำเข้าไป ให้ฉ่ำๆ ฉ่ำแต่ไม่แฉะใช่ไหม โอเค รดไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกันนะ ต้นนี้แตมปลูกไว้ใต้ต้นฝรั่งนะ นี่ฝรั่งก็กำลังเป็นลูกเลยเนี่ย นี่แตมปลูกไว้ที่ต้นฝรั่ง ผักเหลียงนี่ก็น่าจะเลี้ยงง่ายนะพี่น้อง โอเค รดน้ำไป คือสมัยเมื่อก่อนตอนที่เราเป็นเด็กเนาะ เราสมัยที่เรายังไม่ได้มีโทรศัพท์มือถืออะไรที่มันแบบเป็นสมาร์ทโฟนแบบเนี้ย เวลาเราทำอะไรเราก็จะบันทึกเป็นแบบสมุดใช่ไหม เป็นสมุดเอากล้องมาถ่ายรูปเป็นไดอารี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แต่นี่ก็บันทึกเป็น vlog แล้วกัน เป็น vlog ก็คือเป็น vlog ก็คือเป็นวิดีโอ บันทึกด้วยวิดีโอด้วยเสียงสบายง่ายนะ โอเคเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปโอเคนี่คืออีกหนึ่งต้น อันนี้ปลูกไว้ใต้ต้นมะกรูดนะ นี่ตรงนี้ข้างๆนี้คือต้นมะกรูด รดน้ำไว้ฉ่ำๆ ตามใส่ไว้ในถังปูนต้นหนึ่งนะเห็นไหม มันจะมีต้นมะนาวอยู่แล้วต้นหนึ่งเนาะ พยายามใส่ไว้เนี่ยใบมันจะเขียวเขียวเขียวปัดเขียวปัด แล้วก็ตรงนี้สองต้น นี่ใต้ต้นมะนาวนี่มะนาว ทีนี้มะนาวนี่ลูกดกมากเลย ลูกเยอะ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 มากนะ เต็มต้นนะลูกเต็มต้น โอเคก็ตรงนี้อีกสองต้นเขาจะชอบความ เขาน่าจะไม่ชอบแดดเยอะนะ ไอ้ฝั่งเมื่อกี้มันอาจจะโดนแดดเยอะนะ โคราชแดดมันก็จะร้อนๆนะ ตรงนี้ดีมากนะสองสามต้นตรงนี้ดีมากตรงที่อยู่ในถังปูนอะ กับตรงนี้ดีมากเลย เพราะอะไรว่าเช็คจากอันเนี้ย เช็คจาก ใบบัวบกอะ จะต้องมาเติมน้ำเขาบ่อยๆ เติมน้ำเยอะๆ ดีงาม บรรยากาศยามเย็นบ้านสวนนะพี่น้อง นี้แต่บันทึกคลิปวันที่ 20 ตอนเย็นวันที่ 20 โอเค เดี๋ยวจะเปิดน้ำแรงๆแล้วก็ฉีด หลายๆพื้นที่หน่อย โอเคอาจารย์ขออนุญาตรดน้ำต้นไม้หน่อยนะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันเนาะ แล้วก็มาปลูกผักด้วยกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ดูมะนาวกันละกัน นี่ ไหนอะ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้กับบ้านสวนรดาเทพด้วยนะจ๊ะ นี่มะนาวเยอะเยอะเยอะ อันนี้คือยายก็ช่วยดูแลเนาะ เยอะมากนะ ถ้ามองตาเปล่านี่เยอะมาก พอผ่านกล้องแล้วมองไม่เห็น เนี่ยเยอะเยอะเยอะโอเคไปก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า
เชอแตม Channel ค่ะ ฝากกดไลค์นะ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเชอแตมและก็แอดมินด้วยนะคะ บ้านสวนรดาเทพค่ะ